สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อยู่กับผม 1417 เอกนะครับ คลิปนี้เราจะมาหว่านแห ที่คลองเนี่ยครับผม ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็มารับชมรับดูกันได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะทุกคน ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไปเนาะ ไปครับ ไปลุยกัน ลองดูนะ
ล็อกเลย คุณตกลงไปด้วยอ่ะ อืม อืม อืม
ได้ไหม
แต่แวว
ไม่มีสักตัว ที่ประเทศอะไรไม่รู้ มีฟองมีฟอง
<laughs> มีฟองฟองอะไร
ฟอง ฟองอะไรไม่รู้
ไม้
หนักหนัก หนักหนัก
โอ้โห ว่าแล้ว
ได้แล้ว
ย่า
ยาก
เก็บอะไรนั้น
หอย
เยอะไหม
หวานแห ไม่ได้ปลาไปเก็บหอยดีกว่า
หอยได้หอยซะดิ
หอยเชอรี่ มาหว่านแหแล้วปลาไม่ได้สักตัวเลยหว่านไป2-3 ตูมแล้วไม่เจอปลาสักตัวเลย
ไม่มีปลา
ไม่มีปลาเอาหอยไปก่อนนะทุกคน น้องเชอรี่ ว้า นั่นเป็นไง
ไปลูกพี่
<laughs> ทุลักทุเลจะกินหอยทีนึงก็กินยากยาก
เนาะ
โอ้2 ตัว
สองเหรอ
featuring กัน <laughs> เอ้าตัวนี้ทำไมไม่มีฝา
ฝาอันดุดนะ
รุ่นนี้ไม่มีฝาทุกคน
<laughs> ไม่ต้องแกะหน้าเนี่ย
ง่าย ไม่ต้องแกะเลยเนี่ยได้เอาไป
เอา เอา
น้ำปักตีน
เอาเอาเอา
เจอดงมาอีกแล้ว
ไหน
กี่ลูกอ่ะ นี่หนึ่งโอ้
จม
หนึ่ง นี่อีกลูกหนึ่งเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะจะไปไหนนี่
ว่าแต่ตกลงลูกตรงนั้นจมนะ
นี่ นี่อีกลูกหนึ่ง
อืม
ดูดินี่ไหมอ๋อนี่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 
นี่
นี่
นี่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 
สองลูกยอ
ย่อ
นะสาม <laughs> อันนี้เล็กไปเอาสองนี่ก่อนเนาะ
อืม
นี่ไหม หนึ่งสองสาม ไม่มีแล้ว หมด หมดแล้ว <laughs> ไป
อ่ะเอาระวังที่โหทิ่มลงน้ำนะ
โอ้หลายลูกอยู่เนี่ย
รอ
โอ้เต็มเลย
เต็มเลย
เออนู้นก็เต็มนะ
โอ้เต็มเต็มจริง
โอ้เจอดงหอยแล้วครับพี่น้อง
จะลุกออกไปแล้วนะเนี่ย
เออ นี่
แบบว่าไปดูข้างนะ
โอ้นี่ฮือ
เออสวยเลยเนี่ย
โอ้กำลังจูบกันเลย
<laughs>
เอาไปนี่นี่
ไปเอาเขามาฮะ
นั่นเลย
เดี๋ยววางนะ
สวบเขาให้ใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวหอยจมลงไป
อ๋อนี่ โอ้ฝนตกตกนี่มันจูบกันเฮ้ย ได้ทีละสองได้ทีละสอง
สวยเนาะ
สวยเลย
สวยเลย
เออ
นั่นนะนี่ใต้ปอตกสวาตรงนี้
นี่ใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะ
นี่ใช่ไหม
รอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่
ทุกป่องเลย
<laughs> ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
นี่ได้อีกลูกหนึ่ง นี่ก็มี
เอาหวานเอาหวาน
หอยว่าว
หวานแหไม่ได้ปลาหาหอยแทน
เออว่าอยู่เนี่ย บาดแผลไม่มีปลาไง ไม่ได้ปลาก็
น้ำมันเยอะจะล้นคลองแล้วนี่
ใช่ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นตรงไหนอีกลูกนึงวะ
ออกมาเรียกเหรอเรียกกันนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว
เรียกกันนะ
เออ เกือบหัวทิ่ม
ลงมาช่วยไม่ได้แล้วเฮ้ยจมลงไป
เอาดิ
ตัวใครตัวมัน
นี่ไหม
ทำอะไรลูกพี่
นี่
เยอะไหม
เออได้อยู่นะ เอาเทไป
โอ้ยเดี๋ยวไม่ทันเห็นหน้าเลย
อ่ะ
<laughs>
เอาดิเทไปแล้ว
เออก็ใช้ได้ด้วยว่ะ
เออ เนาะ
เออ
ไป
ใช้ไปทำอะไรวะ
ใช้ไปไหนก็ได้ ไปสักเป้ง
<laughs> ใช้ไปลงครกส้มตำ ทำไม
นี่นี่นี่
เอาได้ไหม
นี่ กำลังจูบกันเลย
<laughs>
นี่ ตัวนั้นว่าวไหมอ่ะ นั่นน่าจะว่าวตัวนี้นี่ไม่ว่าวนี่ นี่
ว่าว
ไม่ว่าว
ว่าวอะไร
ว่าว
ว่าวอีสาน
ว่าวอีสานนี่โอ้
ว่าวเหนือ
เยอะอยู่นะ
เมื่อกี้เห็นแค่ตัวเดียวเห็นตัวว่าวนะนั่นหรอ
เนาะ
นี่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 
นี่ก็มีนี่
จะจมแล้ว
นี่ก็ได้เนาะ
นะสองตัวอยู่นั่น
เอานี่นี่นี่
ก็นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออนี่ เนาะ ไหนอ่ะ เอ้าตัวนี้หายไปไหนเออนี่ไง
นี่นี่นี่ตัวนึงนี่
เออนี่นี่สอง
นี่นี่ สองเหรอ
เออนี่
เห็นตัวเดียวเอง
นี่
นี่ตรงนี้นี่
เอ้าตัวนั้นอีก เอ้าไปไหนอ่ะ นี่ โอ้เยอะอยู่นั้น
ใน อีกตัวนึงไปไหน
เอาอีกตัวหนึ่งจม
<laughs>
อีกตัวหนึ่งจมไปแล้วนี่นี่นี่ เออข้างล่างนี้นะ
มีไหม โอ
อ๋อไม่ใช่ไม้อันนี้
้ ปิง
ฮะ
ปิง
ไหน
ปิง
อ๋อเอาออกดิ กลัวมันทำไม ออกไปแล้ว เห็นไหม
เห็น
เห็นใช่ไหม
เห็น
โอ้นู่นนู่นใช่ไหมอ่ะอ๋อใช่โอ
ใช่
้
<laughs> ดึกด้วย
ตกน้ำไม่คุ้มนะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยตกน้ำแล้วกูคนนี่แหละตก
นั่นนะ หอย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 อะไร
ใช่มีแต่หอยเชอรี่ คนนี่แหละตกนะ โอ้ลงไปครึ่งตัวเลยเนี่ย โอ้โห
สุดยอด นะใบนี้มีอีกนะ
เนาะไหนอ่ะ
อีกใบนึงอ่ะน่าเห็นไหม
นี่เหรอ โอ้
ได้ดึงไหมเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย กระทงนี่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 
อังเกาะ
เจอแบงค์พันนี่ฮาเลยนะ
เออ
หนึ่งสองโอ้ยนี่ เห็นไหม สองตัว
ไม่ใช่แบงค์พันนะ
ไม่ใช่แบงค์พัน หอย
ไอ้นั่นใช่
นะอันนี้นี่นี่อันนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่
ลอยอยู่นะ ไอ้ลอยอยู่นะดีไหม
นี่ใช่ไหม จุ๊บ
ดีไหม
ใช่ใช่ เฮ้ย
อืม
เฮ้ยทำไมตูดมันเนี่ย
ไม่เอาละ
เน่าแล้ว <laughs> ตายแล้ว
นี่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 
นี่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 
อ๋อยังมีอยู่เนาะ
มีอีกตัวหนึ่ง มีแบงค์พันไหม <laughs> คงไม่ถึงแล้วมั้งแบงค์พัน
ฮาเลยนะ
ฮาเลย โอ้ลงน้ำซะแล้วเนี่ยไม่อยากลงเลย ตัวหนึ่ง เนี่ยหนึ่งสองสามมา
นั่นไง
<laughs> มีจริงวะ <laughs> เออ พวกมันหาง่ายเนาะหอยนี่เนาะ
อืม หาปลานี่หายากฮะ
แต่ว่า ใช่แต่ว่าบางที่
บางที่ไม่มี
มันไม่มีก็ไม่มีนะหอยเนี่ย อันนี้มีไหมหนึ่งสองสามมีว่ะ <laughs> โอ้ คนจะหาได้ก็หาง่ายๆเลยเนาะ
อืม
พลิกอันไหนปีนอันไหนก็เจอหมดอ่ะ
โอ้นี่เต็มเลยนี่
นี่ ตัวนึง
มีไหม
เอาตัวนี้โอ้ยตกน้ำแล้วเอาลงน้ำอีกแล้วกู
ยืน
<laughs> ยืนอย่างเซ
ยืนยังเซ
โอ้ย นั่นไงเห็นไหม หน่อมันหาง่ายเต้ๆนะ นี่ นี่
มาทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้ก็มีนี่
โอ้นั่นก็มีลูก นี่ก็มีนี่ก็มีนี่เห็นไหมเห็นไหม ไม่มีคุณเล่น <laughs> นี่ นี่กำลังจูบกันเลยเนี่ย กำลังจูบกันเลยอีกอันหนึ่งไม่เอาไป ปล่อยก่อนรอให้โตก่อนค่อยมาเอา
อืม
<coughs> โอ้ยโอ้ย
ดึกอะ
ลึกนะ
นั่นนะต้องพอตบสัก
นี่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 
โอ้ย
โอ้ได้เยอะเลยเนี่ยรอบนี้ดู
ลง
3.8 กิโล นี่เล็กไปปล่อยก่อน
นั่นน่ะ
อันนี้ได้อยู่ใช่ไหม นี่ได้ไหม
ได้
พอได้อยู่เนาะ
เอาเนื้อ
เอาเนื้อมันได้มั้งโอ้
<laughs> ลงละ
โอ้ โอ้เสียดายตัวใหญ่หล่นลงน้ำเลยแล้ว
<laughs>
เอ้า ทำไมมันร่วงง่ายจังหอย
เกาะไม่ดี
มันไม่มีมือไง
<laughs>
ถ้ามีมือมันจะเกาะแน่นอันนี้มันไม่มีมือเกาะไม่แน่น
นั่นเนี่ย
ได้อยู่นะ ลงน้ำไปซะแล้วตั้งหลายโอ้ยโห
ทันไหมทันไหมโอ้
นี่ โอ
้
ย
ตัวใหญ่
มีไข่มุกเมโลไหมข้างใน
<laughs> หารู้นะผัวพุกวะ
เปิดฟุกได้ไข่มุกเมโลขึ้นมารวยเลย โอ้เยอะนะเนี่ย
นี่พี่จะดิ้งกันอยู่สองตัวนี่
ไหนอันนี้ไง
เออก็นั่นแหละเขาบอกตรงนั้นแหละ
โอ้ ตกไม่รู้จะทำอะไร
<laughs> ผลิตลูกผลิตดันนะ
อะไร ผลิต
<laughs>
ผลิตลูกผลิตหลานออกมา
ผลิต
ผลิต
รีบไปไหน
กลัวใครแย่งพูด 1 2 3โอ้
มีไหมมีไหม
โอ้ยจุ๋ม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 
เดี๋ยวมันจะจมน้ำลงไปนั่นเดี๋ยว
นี่ได้อยู่ นี่เอาดิน เนาะ
นั่นนั่นตัวใหญ่ข้างล่างนั่นสองตัวอยู่นั่นวักขึ้นมาเลย
นี่เหรอ
เออ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ว้า นี่
หาหอยยังไงวะ
มือนี่ไม่ค่อยถนัดเรื่องหอย บาสโอ้ โอ้ ได้เยอะอยู่นะ
โอ้เยอะนะแต่ตรง นั้นมาตรงนี้เอง
ดูมะพร้าว
พอรู้ถ้าไล่ออกโตขนาดนี้เนาะ สวยด้วยนี่ โยก มีไหม จ้าเอ๋
ไม่มีเลย ได้ลูกเลย
เนี่ยอันนี้เรียกไปหรือน้อยเอาน้อยไป
อันนี้เล็ก
เรียกไปหรือน้อยไปอันเดียวกัน
หอยเล็ก หอยเล็กหอยเล็ก
อืม อืม
อุ้ยน้ำแตกเลย
อุ้ย <laughs> กระเด็นออกเลย ปลาไหมนี่ยับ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 ปลาหรือกุ้งวะ
ไม่รู้อ่ะนี่เอาตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวจะเอาดินี่นี่
อืม
โอ้
เอา
เดี๋ยวนะดู
ไอ้ทางนี้ไม่มีหอยขมเลยเนาะ
นี่
มีไหมหอยขมไม่มี
นี่
อืม
ในตะกร้านี่มีไหม
จ้าเอ๋
ไม่มี ติดข้างบน ตรงในน้ำไม่ดีโอ้นี่ลูกใหญ่
ไหนอะไม่เห็นที่
นี่ ใช้ได้
ใช้ได้
ใช้ไปไหน
นั่นไง
โอ้ลงน้ำซะเร็ว
ห้อยต่องแต่งอยู่นั้น
ไหน
ก็นั่นนะก็ห้อยอยู่นั่น
นี่เหรอ
เออ
ไม่เห็นเหรอมันอยู่อีกฝั่งนึง <laughs> มันอยู่ฝั่งทางนู้น
ก็มันห้อย
ไม่เห็นเนี่ย
อ่าไม่ได้เรื่องดิ
โอ้นี่นี่ นี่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 สองตัว
ก็ไปดงอ่ะไม่กล้าลงอ่ะเฮ้ยปิงมีปิงด้วย
โอ้นี่เนาะ
<laughs> ระวัง
ปิงแค่ปิงเองจะไปกลัวมัน
ปิง
โอ้นี่ไง อยู่ใกล้ๆไม่เห็นดู โอ้นี่ โอ้ ตำใส่โอ้ยล้น
นั่นน่ะ
ตำใส่อะไรนะ
ส้มตำ
ส้มตำเนาะ
มะละกอ
มะละกอ
อร่อยเลย
มันหล่นเมื่อกี้ดีว่าน้ำไม่ลึก ถ้าน้ำลึกๆก็เอาไม่ได้นะ ดีว่าน้ำไม่ลึก โอ้ ไหนวะ โอ้นี่
อืม
ใส่ไล่เลย
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย
เดินไปไหน มันหล่นอยู่ข้างล่างบางที ค่อยๆงมเอานี่ เห็นไหม น่ะ โอ้ยปวดเอว เห็นหอยแล้วปวดเอว โอ้นี่
อืม
สองตัวอยู่นั่นเห็นไหม
นี่ตรงใบนี้
ไหน เออนี่ โอ้มันเยอะจังเนาะ
เออจะเต็ม
หอยเชอรี่เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากเลย
โอ้นี่เดินผ่านมันไปได้ไงมันว่า
สองตัวอยู่
กูอยู่นี่มันว่า
มองไม่เห็นกลัว
มองไม่เห็นกูเหรอน่ะ ลูกอะไรเนี่ย
ไม่รู้ถามมันเลย
โอ้ยอ่ะ เนี่ยมีไหม หนึ่งสองสามโอ้ได้อยู่นะ
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว <laughs> เอ้ามันไม่เข้าถุงอะหอยนี่ ไม่ชอบถุงเหรอ ไม่ชอบใส่ถุงนะหอยนี่ โอ้กระทงอีกแล้วครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับกระทง เป็นพันไหม
2,000
ป้าบเข้าไปเออมีอยู่1,000เห็นไหมเนี่ย <laughs> ไป ลุยต่อ โอ้สองตัวอยู่เนี่ย
นี่ใต้นี่นี่
โอ้สามตัว ได้อยู่เนี่ย
โอ้ย นี่ทางนี้อ่ะใต้ไม่ได้อีกใบหนึ่งต้นนั้นน่ะต้นนั้นน่ะ
ตัวนี้เหรอ
เออเออตรงนั้นน่ะ
อ๋อนี่เหรอ
อืม
หนึ่งสองโอ้นี่หนึ่ง
ก็หลายตัวอยู่เนาะ
สองสาม
นั่นอีกตัวหนึ่ง
สี่
นั่นอีกตัวหนึ่งนั่น
สี่แล้วไหน
นั่นนะ
ไหนนี่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวไหนอีกอะนี่เหรอ
เออตัวเด็กเหรอ
ได้อยู่
นู้นตัวฝั่งทางนู้นอีกตัวหนึ่ง โอ้เฉพาะต้นเดียวได้ตั้งหลายตัวเนาะ
นี่อีกตัวนึง เปล่าดู
ว้าว น่าหลุดแล้ว
กันแล้วโอ้หล่น
ลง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 น้ำลงลงลงว่ะ
ได้อยู่สองตัว
เหรอ
อืม
อืม
โอ้นี่นี่นี่ โอ้โห
สวยโอ้ตัวใหญ่เนาะ
เออเนาะ
อืม
ใช้ได้อยู่นี่
ใช้ได้ใช้ได้ นั่นไง
นี่ไง นี่ไหม นี่ โอ้ตัวใหญ่เนี่ย ดูสองตัวอยู่
อืมอืม
ตัวนึง โอ้ข้างล่างนี่สองตัวดูโอ้
โอ้
โอ้ได้อยู่นะ
ได้เลย
หนึ่งสองสาม
อ่า
<laughs> จะเล่นมุกซะหน่อยไม่ฮาเลยเนาะ ไม่ตามมุกเลยบ่เลย
มุก มุกไม่หาพาเพื่อนเครียด
อ๋อไม่ใช่ หอยกูลงหมดแล้ว ลงน้ำหมดแล้ว <laughs> หามาดีๆ
เอามาทิ้ง
<laughs> เอามาทิ้งซะงั้น เดี๋ยว งมก่อน
โอ้เมื่อกี้เกือบจะเตรียมถุงนะ
<laughs> เดี๋ยว
คิดว่ามันไม่หลุดก็คิดว่ามันไม่ด่วนไงวางมือ
มันไม่ไปไหนไกลหรอก อยู่ตรงนี้แหละมันจะไปไหนอ่ะ ตกตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้แหละ
หาไม่เจอใช่ไหมอยู่ตรงนี้แหละ
หาไม่เจอหรอก โอ้โห <laughs> มันไม่ไปไหน หล่นตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้แหละ มันไม่ใช่ปลา
จะวิ่ง
ถ้าปลานี่เรียบร้อย <laughs> ถ้าเป็นปลานี่ถ้าลงแบบนี้ก็ จบข่าวเลย โอเคหมดเอา เป็นพิเศษมา
<laughs>
มีไหม นี่โอ้
อะไรอ่ะ
โหตัวใหญ่
ว้า
โอ้
โอ้เหยียบใส่
เตะโดน
คิดว่าเป็นก้อนหินนะ
สะดุ้งเลยคิดว่าเป็นก้อนหิน
ใหญ่ขนาดนั้น
นี่ไหมคู่มัน
หาอีกใช่ไหม
หาคู่มัน
หาคู่ก่อน
น่าจะอยู่เป็นคู่เนาะ มีเนาะ จะได้กินเลยนะ
แต่แปลกนะต้นเล็กๆไม่มีเนาะ
ต้นเล็กๆไม่มีมันจะเกาะต้นใหญ่ๆ
ต้นยาวโอ้นั่นน่ะ
นี่ เล็กไปไหมนี่ได้อยู่เนาะ แล้วจะถามทำไมมาเลย
เออ ยกถุงไม่ไหวแล้ว ดูเต็มแล้ว
ไม่รู้อ่ะ โอ้นี่รอยตุ่มมงตุ่มมง
โดยตุ้มมงตุ้มมงโดยตุ๊ป่องตุ๊ป่อง
รอยตุ่มมงตุ่มมงตุ่มป่องตุ่มป่องตุ่มมงตุ่มมง รู้เลยว่าบ้านไหนใช่ไหม
อืม
รู้เลยว่าอยู่จังหวัดไหน ตุ่มมงตุ่มมง ผู้ไทยปะแลดเมียง <laughs> พูดปะแลดนะครับ โอ้ดู อายอ
นั่นไงนั่นไง
ไหน
ตัวหนึ่งหน้าคุณนั้น
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ย
หอยอยู่ข้างหน้ามองไม่เห็นหรอ โอเคหมด
ไอ้หมูไอ้ปู
ขึ้นไม่ได้เอ้า
ตัวสุดท้ายก็เนาะโยนทิ้งเท่านั้น อันลอยอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
คนละตัวกันเหรอ เจอได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้ยา เอาขึ้นมา
<coughs> โอ้
ขึ้นมา
เป็นถุงเลย โอ้ เยอะเนี่ย เอาล่ะโอ้
เยอะ
เออลูกนี้เตะโดนเมื่อกี้ โอ้โห ลูกใหญ่ เอา ไปเทลูก
ไป
โอ้เต็มเลยเนี่ย เทไปเลยเนาะ
เทเลย
โอ้
โอ้
ครึ่งถัง
จะเต็มถังแล้วเนี่ย
<laughs>
แป๊บเดียวเอง
เนาะพอได้กินแล้วเนี่ย นี่ครับทุกคน <laughs> หอยของเราที่เก็บเมื่อกี้นะครับ นี่ครับผลงาน
หอย เสือดี
เออเชอรี่เต็มเลยลูก โอ้ หนักกึก <laughs> เยอะ
เยอะ เยอะนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม